วะ อุ้ยจ้ะอุ้ยจ้ะ อุ้ยจ้ะ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดีสบายดีปาลุงสบายดี FC น้องมีบุญ สบายดีอุ้ยตุยตุยอุ้ยตุยตุยบ่ให้เบิ่งดอกห้างกาบน้ำแล้วอย่าติดเหลืองคืออำมาลา อำมาลาเมื่อวานนี้ห้องหายติดเหลือง เพิ่นลืมหมองแก้ไขแม่ลิงกับบ่เฮ็ดบ่เป็น แม่ลิงคันติดเหลืองแม่ลิงก็ลบถิ่มเด้แม่ลิงบ่ลง เฮ็ดบ่เป็น เข้าไปเบิ่งใน Google เมื่อวานเบิ่ง YouTube เฮ็ดบ่เป็นนางก็ได้ สลวน โอ้ยอีแม่บอยมันบ่เป็นนะ เบิ่งข้อนี่ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆนานๆ อารมณ์ดีเด้ออาบน้ำแล้วเลย สบายดีปะลุงบ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้อ บักหลาคือฮอดเด้อบ่คือฮอดน้องมีบุญบ่เด้ บักหลาคือฮอดเด้อ ฮ้อนฮ้อน อะฮ้อนฮ้อนเก๊กจะ เก๊กจะ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆอะนานๆอะเก๊กเก๊กเก๊กจะเอ๋ อะเก๊กเก๊กเก๊กจะ สบายดีปะลุง คนหัวหลานมาแล้วหลานแย่นี่ สบายดีปะลุง อาบน้ำแล้ว มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ เอาสบายดีงามๆก่อนนะ กำปั้นแซ่บ กินกำปั้นแล้วแซ่บบ่ นี่สบายดีปะลุงสบายดีพ่อตู้แม่ตู้ สบายดีคุณตาคุณยาย สบายดี FC น้องมีบุญ เขามาหับส้มน้องมีบุญเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญ สบายดี จึง ดึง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 อาบน้ำแล้วแหละอารมณ์ดีเด้อาบน้ำแล้วแหละอารมณ์ดีเด้ดึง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 เฮ้ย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 แน่จึงจึงอะจึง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 อะจึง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 โอ้ยมากอะจึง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  ตึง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 ปะปึงปึงปะปึงปึงเอ้าเฮ้ยย่างยืนจึกเอ้ยเฮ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 ้ยคนหน้าใหญ่มาแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนหน้าใหญ่มาแล้วปึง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 อะด้วยอะจิจิจอยอะจิจิจจิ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 จึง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 ป้าลุงป้าลุงน้องมีบุญจักเดือนแล้วเนาะ4 เดือนกว่าๆวันที่11นี่ก็5 เดือนเต็มพี่น้องวันที่หยังที่10เฮ้ย5 เดือนแล้วนี่11มื้ออื่นจะ5 เดือนแล้วอีก1 วันก็ครบ5 เดือนแล้วครับ5 เดือนแล้วครับเย่เย่เย่ครบรอบ5 เดือนแล้วครับพี่น้อง น้องมีบุญนะยังบ่เห็นเนาะยังฟังๆนะยังบ่เห็น ยังแบบฟังๆคอก็ยังอ่อนคอก็ยังอ่อนขานะแข็งก้าวย่างจุจะจุจะได้มีแต่คออ่อนซื่อๆแต่ว่าแขวโป่งแล้วพี่น้อง <laughs> แขวนะออกแล้วเห็นล่างๆแล้วแขวข้างล่างสองหลิบแขวโป่งแล้วจ้ายังบ่เห็นหุ่งอยู่นั่งก็ยังบ่ทันได้นั่งอยู่5 เดือนแล้วยังบ่นั่งอยู่ใส่โซ่ปลาลุงดูโซ่แขวบักหลาดูฮะโซ่แขวบักหลาดูสวัสดีครับแหมอย่าเหี้ยโซ่แขวโซ่แขวโซ่แขวไม่ใช่ <laughs> เลียลิ้นนี่โซ่แขวนี่นี่โซ่แขวให้ปลาลุงเบิ่งนี่ปลาลุงแขวข่อยออกเลยได้ปลาลุงเอ้ยนั่นนั่นนั่นขาวๆนะปลาลุงนั่นนั่นช่องเหลี่ยมนี้นี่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 ช่องเหลี่ยมนี่นี่ปลาลุงอันนี้นี่อะติ้งติ้งติ้งนี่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 อันนี้อ่ะเบิ่งอ่ะเบิ่งอ่ะโซเบิ่งสองเหลี่ยมเพเว่เลยได้สองเหลี่ยมเพเว่เลยเออเฮ้อเฮ้อ ได้สองเล่มแล้ว แข้วก็ออก นั่งก็ยังบ่นั่ง คานก็ยังบ่คานบัดนี้ คอก็ยังบ่แข็ง สงสัยสิย่างเลยนะ ย้านบ่คานบ่นั่ง เนาะ สงสัยสิย่างเลย เลยเต้ยเต้ย อะเลยเต้ยเต้ย อะย่างเลยเลยเลย เต้ยตึงจะ จะอะจึงจึงจะ จะอะจึงจึงจะ อะเฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร จึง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  โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะเฮ้ย เฮ้ย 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 ว้าย เฮ้ย คันแข้วเด้ คันแข้วคนแก้มโต่งนี่ เอา เอา แน่ กำปั้นแซ่บอีกแล้ว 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 คนนี้ กำปั้นแซ่บ แซ่บ กำปั้นแซ่บบ่ กำปั้นแซ่บบ่เนาะ หากะอาบน้ำแล้วมีแฮงอยู่เล่น แม่ลิงว่าสิไปงานกะลาบ่ลงจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ติดลูกแล้ว หลงลูกตัวเองแล้ว หลงลูกแฮงแล้ว ลาบ่ลงจักเทื่อ ลาบักแก้มโต้นบ่ลงนี่ ลาบักแก้มโต้น อะติ๊ง อะติ๊ง ติ๊ง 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 อะติ๊ง ติ๊ง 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 ถ้าแม่ก็ออกผูกงัว ออกย้ายงัว แล้วก็เข้ามาหาหลานบัดนี้ <laughs> เข้ามาหาหลานเนาะ เข้ามาหาหลาน เข้ามามักหลา ไปหาหน่อไม้แล้ว เพิ่นไปหาหน่อไม้เมื่อกี้นี่ ไปหาหน่อไม้มาแกง เข้ามาบักหลา แต่ไปหาหน่อไม้ก่อน เพราะว่าแม่ลิงสิไปในเมือง จะไปธุระในเมือง ไปธุระในเมือง อุ๊ย ตะ กิ๊ก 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 ยิ้มหวานแท้ จะแม่นยิ้มปากกว้าง กิ๊ก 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 จ้ะ กิ๊ก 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 จ้ะ กิ๊ก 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 จ้ะ นั่น อารมณ์ มีอารมณ์ อารมณ์หิวมาแล้ว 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 ติงลิงติงลิงติงลิงติง ติงลิงติงลิงติงลิงติง แดดแจ๊แดดแจ้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แดดคักขนาด มาฮอดนี่กะ แม่ลิงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเด้อป้าลุง ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้น้องมีบุญผ่านกฎไวๆ เนาะ ผ่านกฎของทางยูทูบไวๆ ให้ได้สร้างรายได้ไวๆ ให้มีโฆษณาเข้าไวๆ เนาะลูก สาธุเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สบายดีป้าลุง ฝากแหน่เด้อ ฝากบักหล้าแหน่เด้อนี่ โอ้ หรือว่าที่กัด ที่ลึกที่ดูดมือนี่บ่แม่นคันแข้วบ่เนาะพี่น้อง บ่แม่นคันแข้วบ่ที่ดูดมือนี่ กุมแหน กุมดูด เวลาแม่ลิงอุ้มใส่บ่านี่ก็กุมดูด กัดอยู่ห่า ถืกแขนถืกหยังคือกัน กุมดูด กุมเลียอยู่ สงสัยคันแข้ว สงสัยคันแข้ว แข้วป่ง โอ้ย ดีใจได้แข้วป่งแล้ว จักหน่อยก็สิได้กินข้าวได้นี่ เดือนหน้าก็ได้กินข้าวแล้ว 6 เดือนแล้ว 6 เดือนกินข้าว มีแข้วยำข้าวพอดีเลย ปกติ 6 เดือนเขาบ่ทันมีเด้ลูก คือว่าเนาะพี่น้อง คันแม่ลิงจื่อบ่ผิดเด้อ คันแม่ลิงจื่อบ่ผิด น่าสิบ่ทันมีเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สบายดี